การปลูกผักหนึ่งตารางวา เราก็จะได้ผักหนึ่งตะกร้าครับพี่น้อง แต่ถ้าเราปลูกผักหนึ่งไร่หรือว่าหนึ่งงานขึ้นไปแล้วมันจะได้เท่าไหร่ครับ อย่างเช่นปลูกกล้วยล่ะครับพี่น้องเด้อ เช่นปลูกกล้วยล่ะ ถ้าเราปลูกไม่กี่ต้นมันก็จะได้ผลผลิตไม่กี่เครือ แต่ถ้าเราปลูกเยอะๆครับร้อยต้นสองร้อยต้นขึ้นไปมันจะได้เท่าไหร่ล่ะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นอีก อี พี หนึ่งครับพี่น้องเด้อ เป็นอีก อี พี หนึ่ง ทำไมผมหันมาใส่ใจเอาดีทางสวนกล้วยครับพี่น้อง จากคนเคยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยมาโดน ใช้เวลาหลายปีอยู่กรุงเทพกรุงไทย หนีกลับบ้านเมื่อสิบปีที่แล้วครับ เริ่มสานต่อครับ ผมว่าปลูกกล้วยครับ จะต่างจากปลูกพืชอย่างอื่น เพราะว่ากล้วยนี่ภายในปีสองปีครับ เราสามารถต่อยอดขยายผลได้ บ่จำเป็นต้องไปซื้อหน่อพันธุ์ใหม่ คือเราปลูกไม้ชนิดอื่น เราสามารถขยายต่อยอดได้เร็วมากเลยครับพี่น้องสำหรับปลูกกล้วย ตอนนี้ผมเน้นปลูกกล้วยหอมเป็นส่วนมากครับพี่น้องเด้อ เพราะว่ากล้วยหอมเขาเห็นผลเร็ว และก็ได้กินเร็วได้ลูกเร็ว แปลเป็นเงินสดได้เร็วครับ ตระกูลกล้วยหอมครับพี่น้อง ครับ จากป่ากล้วยโซนนี้ครับ ขยายมาอีกแล้วครับพี่น้องเด้อ ขยายมาอีกแล้ว อยู่บ้านนอกคอกนานี่แหละครับ มีความสุขที่สุดแล้ว ปลูกกล้วย ปลูกกล้วย จะกินหมดบ่ล่ะคนวะ กินบ่หมดก็ไปขายครับพี่น้องเด้อ กินไม่หมดก็ไปขายครับ สำหรับคนจะมาอยู่บ้านนอกคอกนา ใช้ชีวิตชิวๆ สำหรับคนอยากปลูกกล้วยหอมครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับ ผมทดสอบแล้ว แม้แต่น้ำครับ น้ำมีบ่อเดียวนี่ละ ผมก็ยังสามารถปลูกกล้วยหอมได้ แต่ว่าอนาคตจะเป็นแบบใดครับพี่น้องเด้อ ถ้ามีบ่อน้ำอีกจักบ่อก็สิดีครับ เพราะว่ากำลังหาอยู่ หางบอยู่ เพราะว่าตอนลงมาเริ่มทำนี่ บ่มีทุนจักบาทครับพี่น้อง ยืมเพิ่นมาซื้อเบี้ยกล้วยเงินหลักพันครับพี่น้อง ตอนนี้ปีนี้ตกปีที่สามที่สี่แล้วครับ เริ่มขยายมาอีกแล้วครับพี่น้องเด้อ สำหรับปลูกกล้วยหอมทอง หอมทองครับ ขยายออกมาอีกแล้ว หรือว่า ทางพุ่นเป็นโซนที่ปลูกได้ผลผลิตแล้ว มีรายได้เข้ามาทุกเดือนแล้ว อาจจะน้อยนิดแน่ครับช่วงนี้ครับ เดือนละหาเครือสิบเครือ แต่ว่ากะ สามารถดำรงชีพอยู่ได้สำหรับ คนจะมาอยู่ชนบทอีสานบ้านเรา หรือว่า บ่อยาก ไปใช้ชีวิต อยู่โรงงานในกรุงเทพกรุงกวาง หรือว่ามาใช้ชีวิตแบบ ชิวๆอยู่บ้านนอกคอกนาครับ ก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ครับพี่น้องเด้อ สามารถพึ่งพาตนเองได้ที่เราจะมาอยู่ บ้านนอกคอกนา หรือว่ามาทำสวน ก็คือเหมาะสำหรับคนวัย อะไรห้าสิบขึ้นคือผมนี่แหละครับ จะมาเฮ็ดสวนครับวัยรุ่น ยี่สิบกว่าสามสิบกว่าเขาบ่ได้สนใจดอกครับพี่น้อง เพราะว่าเขายังมองไม่ออก แต่สำหรับคนที่ มองอนาคตออกก็คือวัยที่แก่แดดแล้วคือผมนี่ละชีวิตกรุงเทพก็ ใส่มาหลายปีแล้วเกือบยี่สิบปีครับ รถเมล์สายใดก็รู้จักหมดไปไสมาไสก็รู้จักหมดรู้แล้วว่าการใช้ชีวิตในเมืองมันเป็นชีวิตที่ เร่งรีบแล้วก็ ไม่มีอะไรที่ เป็นอิสระเหมือนชีวิต อยู่กับสวนกับไร่กับนาครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับเป็นอาชีพที่อิสระที่สุดสำหรับคนอยู่บ้าน หรือว่ามาอยู่บ้านแล้วสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองอยู่ได้ครับ เคย เจอคลิปหนึ่งครับสมัยผมเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆบ่แม่นดอกสมัยผมดู YouTube ใหม่ๆเพิ่นว่า อยู่อีสานบ้านนาเพิ่นว่าใครว่ายากจนเพิ่นว่า ดูดิ มีพื้นที่ แค่ไร่หนึ่งจากปลูกปลูกลงไปดิ ขอให้ลงมือปลูกเพิ่นว่า มันจะยากจนได้ไงปลูกอะไรก็ได้กินหมดพื้นที่ภาคอีสานเพิ่นว่าแม่นครับพี่น้องขนาดพื้นที่บ้านผมแห้งแล้ง ผมก็ว่ามันยังปลูกได้กิน เพราะว่าบ้านเราเป็นเป็นเมืองร้อนชื้นครับพี่น้องเด้อเป็นเมืองร้อนชื้น มาปลูกอะไรได้กินครับจะต่างจากอากาศหนาวด้วยครับพี่น้อง อย่างเกาหลีใต้เนี่ยหรือว่าญี่ปุ่นขึ้นไปเนี่ยเขาปลูกกล้วยหอมบ่ค่อยได้กินเลยครับเพราะว่าอากาศมันเย็นครับพี่น้อง อากาศมันหนาวมันไม่ได้ร้อนชื้นมันบ่สามารถปลูกกล้วยได้กินได้ หรือว่า พืชบ้านเฮาเนี่ย ปลูกอะไรก็ได้กินเพราะว่ามันเป็นเมืองร้อนชื้น ขอให้เราลงมือทำครับ อาจจะราคา ถูกบ้างแพงบ้างตามกลไกตลาดแต่เรา สามารถพลิกแพลงได้ครับพี่น้องก็คือปลูก คือผมนี่แหละปลูกอยู่เรื่อย ออกลูกอยู่เรื่อยออกปีอยู่เรื่อย สำหรับกล้วยนี่ เป็นพืชที่ ยาวตลอดครับต่อยอดได้ไกลแล้วก็แปลเป็นเงินสดได้นาน สำหรับคนจะมาอยู่บ้าน ตกงานมาหรือว่า บ่มีงานทำคือผมนี่ล่ะแม่นบ่ล่ะ บ่แม่นเจ้าเรียกมาอยู่เองบ่ ก็อายุหลายแล้วครับพี่น้องเด้ออายุมากแล้ว ถ้าเรามาอยู่บ้านเราจะทำอะไรกินมันวะก็ ทำไร่นาสวนผสมนี่ล่ะหรือว่าสวนผสมผสานครับอยากปลูกผักสวนครัวก็ปลูกได้ครับพี่น้องเด้อสำหรับผมนี่ ผมเรียกเอางานสบายมากกว่าครับปลูกกล้วยนี่มันเป็นเรื่อง ที่ ทำงานง่ายที่สุด หรือว่าทำแบบชิวๆ เรามีเวลาไปทำอีกหลายอย่างครับสำหรับเฮาปลูกกล้วยถิ่มไว้แล้ว มันจะต่างจากปลูกผักสวนครัวหรือว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงพวกนี้ครับ เลี้ยงงัวพวกนี้เฮาจะต้องอยู่กับเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าเราแค่เราปลูกกล้วยหรือว่าปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้หรือว่าพวกสวนผสมผสานนี่ เราสามารถ เราสามารถไปทำงานอย่างอื่นทดแทนได้ หรือจะว่าไปค้าขายอย่างอื่นแทนได้ครับพี่น้องเด้อฝากไว้ครับฝากไว้ ถ้าเฮาบ่ทันเข้าใจกะ ลองลงมือเฮ็ดครับ ลงมือทำดู อย่างเช่นมะม่วงครับ มะม่วงเด้อ นี่เขาก็ออกลูกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้กินหมากกินผล อย่างเช่นมะม่วงครับพี่น้อง เราปลูกมะม่วงก็ได้กินมะม่วง ปลอดภัยไร้สารนะ อย่างเช่นเราปลูกกล้วย เราก็ได้กินกล้วยครับพี่น้องเด้อ ปลูกกล้วยเราก็ได้กินกล้วยครับ เป็นอย่างเราทำสวนผสมผสานทำไมจะพึ่งตนเองไม่ได้ครับพี่น้อง ฝากไว้ให้คิดครับ ฝากไว้ให้คิดเด้อ เพราะว่าอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ครับ ถ้าเรารู้จักพลิกแพลงหรือว่าหันมาใส่ใจบ้าง หรือว่าหาพืชพันธุ์ที่มันเหมาะสำหรับพื้นที่เฮาครับพี่น้องเด้อ สำหรับทำสวนผสมผสานหรือว่ายังชีพได้ หรือว่าเฮาอยากไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยครับ อยู่กรุงเทพกรุงไทย แต่ว่าเบื่อแล้วก็หันกลับได้ครับพี่น้อง มีทุนมาสักก้อนหนึ่งยิ่งดีครับ มีทุนสักก้อนหนึ่งมาอยู่บ้านยิ่งดีเลยครับ สำหรับผมนี่กะมาแบบมีอยู่เริ่มแรก แต่ว่าช่วงหนึ่งมาค้าขายอยู่บ้านก็เจ๊งหมดครับ แต่เริ่มมาทำสวนเรารู้สึกว่าเริ่มมีชีวิตชีวาแล้วครับพี่น้องเด้อ สามสี่ปีผ่านมารู้สึกว่าเริ่มมีรายได้เข้ามาครับ อาจจะปีสองปีแรกเราอาจจะขัดสนหน่อย แม้แต่เงินซื้อปุ๋ยใส่ต้นไม้ก็ยังบ่มีครับ แต่ณเวลานี้ครับ ณเวลานี้ครับ บอกพี่น้องได้เลยว่าสามารถอยู่ได้ครับ แม้เราจะไม่มีเงินเดือนเหมือนข้าราชการหรือว่าลูกหลานจะว่าใครส่งเสียเลี้ยงดูหรือว่าเอามาอยู่บ้านแบบใดให้บ่เป็นภาระไปครับ อยู่ได้ครับ ทำสวนผสมผสานนี่แหละครับพี่น้อง ขุดสระไว้จักหน่วย ขุดสระไว้จักลูก แล้วก็มีปลาปล่อยไว้แล้วครับ ทำนาก็เฮ็ดเอาไว้กินแล้วครับพี่น้องเด้อ แล้วเราจะทำไมจะอยู่บ่ได้ครับพี่น้อง